สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Witch Hunter เพชฌฆาตแม่มด จะเป็นยังไงเมื่อเขาคนนี้ถูกสาปให้มีอายุมากกว่า 500 ปี หรือว่ากลายเป็นอมตะ โดยการแก้แค้นของแม่มด โดยความแค้นที่เขานั้นถูกสาปให้กลายเป็นอมตะโดยแม่มด เขาจึงได้ใช้พลังนี้ออกตามล่าแม่มดไปทุกยุคทุกสมัยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยล้วนๆ หากทุกคนไม่อยากโดนสปอยและอยากดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนครับ แต่หากทุกคนพร้อมฟังการสปอยครั้งนี้แล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นมาที่กลุ่มล่าแม่มดกลุ่มหนึ่งที่นำโดยหลวงพ่อโดแลนที่หนึ่ง พวกเขาได้ตั้งกลุ่ม The Act and Court ขึ้นมาเพื่อตามล่าราชินีแม่มด ในตอนนี้ราชินีแม่มดได้สาปให้ดินแดนของมนุษย์ ตกอยู่ในคำสาปของนางนั่นก็คือการมรณะ และตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาที่รังของราชินีแม่มดเรียบร้อยแล้ว ทันทีที่กลุ่ม The Act and Court ย่างก้าวเข้าไปที่รังของราชินีแม่มด พวกเขาก็โดนจู่โจมด้วยสัตว์ประหลาดมากมาย ทุกคนในกลุ่มนั้นล้วนสู้ไม่ได้และถูกเล่นงานจนหมด เว้นเพียงนักสู้คนหนึ่งนั่นก็คือโคเดอร์ โคเดอร์สามารถต่อกรกับสมุนของราชินีแม่มดได้อย่างง่ายดาย แต่แล้วราชินีแม่มดก็ต้องออกมาเพื่อต่อสู้กับโคเดอร์ด้วยตัวเอง แต่โคเดอร์ก็สามารถจัดการราชินีแม่มดลงได้ด้วยดาบและไฟ ในตอนนี้ราชินีแม่มดใกล้สิ้นใจแล้ว แต่ในขณะที่เธอใกล้จะตาย เธอก็ได้สาปให้โคเดอร์มีชีวิตเป็นอมตะ เธอรู้ดีว่าโคเดอร์ต้องการเผาบ้านของราชินีเพื่อตายไปกับเธอ เพราะลูกและเมียของโคเดอร์ถูกราชินีแม่มดฆ่าตายไปก่อนหน้านี้ ในการมาต่อสู้ครั้งนี้ของโคเดอร์นั้นก็เพื่อวัตถุประสงค์ให้ตัวเองตายไปพร้อมกับราชินีแม่มด เธอจึงได้แก้แค้นโคเดอร์โดยการสาปให้โคเดอร์กลายเป็นอมตะ ให้โคเดอร์ไม่มีวันตายและอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต และในตอนนี้เวลาก็ผ่านไปหลายร้อยปี โคเดอร์ได้ทำการเดินทางด้วยเครื่องบิน แต่แล้วอยู่ๆเครื่องบินก็เกิดพายุฝนขึ้น และโคเดอร์ก็ได้พบว่าพายุฝนที่เกิดขึ้นมีร่องรอยของพลังของแม่มด พระเอกจึงออกตามหาแม่มดทันที และก็ได้เจอกับแม่มดคนหนึ่ง โคเดอร์จึงได้เข้าไปนั่งข้างๆแม่มด พร้อมกับบอกแม่มดนำสิ่งของออกมาจากกระเป๋าของเธอซะ ซึ่งของที่เธอนำออกมาจากกระเป๋าเป็นเหมือนหินเวทมนต์ที่มีพลัง ดิน น้ำ ไฟ และเมื่อทำการมัดรวมกัน ทั้งสามจะทำให้เกิดพายุฝนขึ้น แต่แม่มดคนนี้กลับไม่รู้พลังของหินนี้เลย จับมันรวมกันจนทำให้ฟ้าฝนคึกคะนองในคืนนี้ โคเดอร์จึงได้ทำการแยกหินสามส่วนออกจากกัน จากนั้นพายุฝนก็ได้สงบลง ตอนนี้แม่มดกลัวมากว่าโคเดอร์จะจัดการเขาไหม แต่โคเดอร์กลับบอกว่าเขาไม่จัดการเธอหรอก พร้อมกับเดินไปคุยกับแอร์โฮสเตส และหนังก็ตัดภาพมาที่หลวงพ่อโดแลนที่ 36 ตอนนี้พวกเหล่าพ่อมดแม่มดได้ทำการปะปนกับมนุษย์ธรรมดาไปทั่วโลก จากการต่อสู้กันมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี จึงได้เกิดสัญญาสงบศึกเกิดขึ้น พ่อมดแม่มดสามารถอาศัยอยู่บนโลกได้ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าพวกเขาห้ามทำร้ายมนุษย์ แต่ก็มีเหล่าพ่อมดแม่มดบางกลุ่มที่ต้องการกลับไปสู่ยุคมืดเมื่อ 800 ปีก่อน นั่นจึงเป็นหน้าที่ของพระเอกที่ต้องออกจัดการเหล่าพ่อมดแม่มดกลุ่มนี้ และหลวงพ่อโดแลนจึงแวะมาหาพระเอกที่คอนโด แต่เจ้าหน้าที่โรงแรมก็แจ้งว่าพระเอกนั้นทำการประชุมอยู่ แต่ทันใดนั้นก็มีแอร์โฮสเตสเดินลงมาจากห้องพระเอกทำให้หลวงพ่อรู้ได้ทันทีว่ามันคงไม่ใช่การประชุมธรรมดาแล้วแหละ เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันทั้งคู่ก็พูดคุยกันอย่างสนิทสนม พระเอกนั้นถูกใจโดแลนที่ 36 เป็นอย่างมาก เขาเป็นเหมือนเพื่อนคนเดียวที่พระเอกมีตอนนี้ แต่แล้วเขาก็ได้ทำการพูดเรื่องที่เขาจะเกษียณจากหน้าที่โดแลนที่ 36 และแน่นอนว่าในฝั่งของพระเอกก็ไม่อยากให้หลวงพ่อทำการเกษียณออกไปตอนนี้ พระเอกจึงได้ให้ของขวัญกับโดแลนเป็นปากกาแท่งหนึ่งที่หายากมากๆ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าในขณะที่พระเอกกำลังนั่งซ่อมนาฬิกาของเขาอยู่ เขาก็ได้รับโทรศัพท์ว่าโดแลนที่ 36 ได้จากไปแล้วเมื่อคืนอย่างสงบ และในตอนนี้ชายคนนี้ได้ถูกแต่งตั้งเป็นโดแลนที่ 37 พร้อมกับปฏิญาณคำที่จะรับใช้โคเดอร์อย่างเคร่งครัด ซึ่งตำแหน่งของโดแลนนั้นต้องคอยรับใช้โคเดอร์อย่างสม่ำเสมอ และในตอนนี้รุ่นที่ 37 ก็ถูกแต่งตั้งขึ้น ในขณะที่พระเอกกำลังนั่งคิดเรื่องโดแลนที่ 36 โดแลนที่ 37 จึงได้เข้ามานั่งข้างๆพระเอกพร้อมกับแนะนำตัวให้พระเอกฟัง ว่าเขาเคยเจอกับพระเอกแต่นั้นมันก็นานมาแล้ว พระเอกคงจำเขาไม่ได้หรอก และพระเอกจึงได้บอกไปว่า เขาก็เห็นคนเกษียณและตายแต่มันไม่ใช่ในวันเดียวกัน นี่มันผิดปกติ พระเอกจึงได้ตรงไปที่บ้านของโดแลนที่ 36 เพื่อสืบเรื่องนี้ทันที แต่เมื่อไปถึงเขาก็กลับไม่พบร่องรอยอะไรเลย โดยปกติเวทมนต์ของแม่มดจะสร้างปฏิกิริยากับดินน้ำลมไฟ แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่มีปฏิกิริยาของพลังเวท จนพระเอกนั้นได้สังเกตเห็นแมลงสองตัวที่ตกอยู่พื้นหนึ่งตัวไม่แปลกแต่สองตัวมันไม่บังเอิญไปไหนหรอ เขาจึงได้ทำการเทดินลงไปที่พื้น และเขาก็ได้เจอกับวงเวทขนาดใหญ่ แถมสภาพห้องของโดแลนที่ 36 จากสภาพที่เรียบร้อยกลายเป็นห้องนั้นเละเทะไปหมด ซึ่งนี่ก็คือสภาพห้องที่แท้จริงก่อนที่โดแลนที่ 36 จะตาย พระเอกจึงขอดูมือโดแลนที่ 37 เพราะก่อนที่โดแลน 36 จะตายนั้น 37 อยู่กับ 36 และพระเอกก็จึงได้เห็นมือที่ไหม้ของ 37 โดแลนคนนี้ได้บอกว่าเขาเคยเจอกับพระเอกเมื่อนานมาแล้ว ในตอนนั้นบ้านของเขาได้ถูกแม่มดเผาบ้าน เขานั้นเกือบจะตายภายในกองไฟ แต่พระเอกก็ออกมาช่วยเขาได้ทันทำให้เขามีแผลที่มืออย่างที่เห็น และพระเอกจึงได้รู้อีกว่าปากกาที่เขาให้โคเดอร์ที่ 36 มานั้นมันได้หายไปแล้ว พวกเขาจึงได้ไปสืบเรื่องกันต่อที่ร้านเบเกอรี่ ซึ่งเป็นร้านของพ่อมดคนหนึ่งที่ตาบอด ทันทีที่พระเอกได้เจอกับแม็ก เขาก็ได้ให้แม็กนั้นดูต้นไม้ปริศนาที่เขานำมาด้วย ทันทีที่แม็กได้กลิ่น เขาก็จึงได้บอกว่านี่เป็นต้นแฮนเบลหายากมาก และคนที่มากับเขาก็มีสิ่งเดียวกัน แถมเขายังมีกลิ่นติดตัว กลิ่นที่เหมือนกระเทียมแต่ไม่ใช่กระเทียม ซึ่งนั่นก็คือกลิ่นของสารหนู จากนั้นพระเอกก็รู้ได้ทันทีว่าเขาควรไปสืบเรื่องที่ไหนต่อ พร้อมกับให้โดแลนนั้นขึ้นรถกลับไปก่อน เพราะตอนนี้โดแลนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเจอกับสถานการณ์ต่อไป และเมื่อพระเอกไปถึงสถานที่ที่เขาจะทำการสืบ เขาก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยคนนี้ได้วิ่งหนีพระเอกและบอกพระเอกว่าอย่าเข้ามาใกล้เขา แต่ทันทีที่พระเอกเข้าไปใกล้เด็กคนนี้ มันก็ได้กลายร่างเป็นผู้ใหญ่ และเข้าจู่โจมพระเอกทันที แต่ด้วยความเป็นอมตะของพระเอก แผลของพระเอกก็ได้หายอย่างรวดเร็ว และมันก็ได้ถูกพระเอกจับตัวเอาไว้ได้ และในตอนนี้พระเอกได้จับตัวเจ้าหมอนี่มาที่โบสถ์ซึ่งหากพ่อมดแม่มดคนใดทำผิดกติกาต้องถูกนำตัวมาสอบสวนที่โบสถ์แห่งนี้ และการสอบสวนจะถูกเริ่มขึ้นที่ด้านล่างของโบสถ์โดแลนที่ 37 จึงได้คุมตัวนักโทษคนนี้ลงไปเพื่อพิพากษา ในตอนนี้ถึงมันจะพยายามปฏิเสธยังไง แต่หลักฐานมันก็คาตา เพราะบ้านหลังนั้นมันมีปากกาที่พระเอกให้โดแลนที่ 36 ไปด้วย แต่เมื่อไปถึงสถานที่พิพากษา มันกลับไม่ยอมพูดอะไรเลย คณะกรรมการทั้งหมดจึงได้ให้ผู้คุมที่มีร่างกายเหมือนเป็นแมงมุม จับตัวมันเข้าไปขังภายในถ้ำมันจึงได้ตะโกนออกมาว่า ถึงแกจะขังฉันได้ แต่แกไม่มีทางขังพวกเราได้ แต่ทันใดนั้นปากกาที่พระเอกได้ให้โดแลนที่ 36 ไป ก็ได้มีแมลงไต่ออกมาจากปากกา แต่โชคดีที่พระเอกนั้นได้ทำการจับแมลงไว้ได้ก่อน พร้อมกับตรงไปที่ศพของโดแลนที่ 36 ทันที ในตอนนี้พระเอกได้รู้แล้วว่าโดแลนที่ 36 นั้นยังไม่ตาย เขาเป็นแค่ถูกสาปและตอนนี้เขามีเวลาอีกเพียง 2 วันก่อนที่เขาจะตายจริงๆ ซึ่งคำสาปนี้เป็นคำสาปเดียวกับที่ราชินีแม่มดใช้เมื่อ 800 ปีก่อน วิธีที่จะถอนคำสาปนี้ได้นั่นก็คือทำการฆ่าผู้ที่ร่ายคำสาป จากนั้นพระเอกจึงได้ไปดูข้อความในหนังสือของโดแลนที่ 36 เขาทำการใบ้ข้อความด้วยเลือด และข้อความนั้นสื่อคำว่าให้นึกถึงความตาย และมีทางเดียวที่พระเอกจะนึกถึงความตายได้นั่นก็คือเวทมนต์ย้อนความทรงจำซึ่งยาย้อนความทรงจำนั้นจะหาได้เพียงเฉพาะในหมู่ของพ่อมดแม่มดเท่านั้น พระเอกไม่รอช้าตรงไปที่บาร์ของพ่อมดแม่มดทันที และเมื่อพวกเขาเห็นพระเอกที่เป็นนักล่าแม่มด ลูกค้าทั้งร้านจึงได้แตกตื่นพร้อมหนีออกจากร้านทันที พระเอกจึงได้เข้าไปคุยกับเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าโรอี้พร้อมบอกกับเธอไปว่าเขาต้องการยาฟื้นความทรงจำแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอไม่อยากทำยาฟื้นความทรงจำให้กับพระเอก แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ยอมทำให้ โดยข้อควรระวังของยาฟื้นความทรงจำนั่นก็คือ หากคุณเจ็บในความทรงจำคุณจะเจ็บด้วย นั่นหมายความว่าหากคุณตายคุณก็จะตายภายในโลกของความเป็นจริงด้วยเช่นกัน และเมื่อพระเอกกินยาเพื่อระลึกความทรงจำโคอี้จึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายรูปเซลฟี่กับพระเอก แต่พระเอกกลับตื่นขึ้นพร้อมกับบอกเธอไปว่าเขาไม่ชอบเซลฟี่อย่าทำอย่างนี้อีกนะ พร้อมกับกลืนยาฟื้นความทรงจำและเขาก็ได้เข้าไปที่ความทรงจำของเขา ในตอนนี้ความทรงจำที่เขากลับมานั่นก็คือ ก่อนที่เขาจะเข้าไปในรังของราชินีแม่มด และภาพตรงหน้าของพระเอกคือภาพที่เขาทำการสังหารราชินีแม่มดลงได้แล้ว แต่ก่อนที่พระเอกจะได้เห็นอะไร พ่อมดคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิลเลียนก็ได้ออกมา เขาคนนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง และในตอนนี้ในโลกของความเป็นจริง พระเอกได้ถูกจับใส่กุญแจมือ ส่วนมิลเลียนเขาก็ได้ทำการเผาร้านนี้จนวอดวาย พระเอกด้วยความที่เขากำลังมึนงงกับยาฟื้นความทรงจำเขาไม่สามารถตอบโต้มิลเลียนได้มากนัก แต่ก็โชคดีที่โคลอี้ทำให้พระเอกได้ฟื้นคืนสติกลับมาได้ แต่นั่นมันก็ไม่ทันแล้ว ตอนนี้มิลเลียนได้ทำการหนีออกไปจากร้านนี้ พร้อมกับเผาร้านนี้จนร้านของโคลอี้นั้นตอนนี้ไม่เหลืออะไรมีแต่เพียงกองเถ้าเท่านั้น และในตอนนี้โคลอี้นั้นเซ็งมากๆที่ร้านของเธอนั้นถูกเผาจนไม่เหลืออะไร เธอได้กลับมาที่บ้าน แต่นั่นก็ไม่วายเธอก็ถูกตามล่าอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เธอกำลังถูกลากของต้นการกลืนกินเข้าไปในกำแพง พระเอกก็ได้เข้ามาช่วยดึงเธอออกไปได้ทันเวลา และเมื่อเธอตื่นขึ้น เธอก็พบว่าเธอได้อยู่ภายในห้องนอนของพระเอกแล้ว พระเอกได้ขอให้เธอทำยาฟื้นคืนความทรงจำให้เขาอีกครั้งหนึ่ง แต่เธอก็บอกไปว่า ตอนนี้ถึงเธออยากทำให้มันก็ทำให้ไม่ได้ เพราะเธอมีวัตถุดิบไม่เพียงพอ และวัตถุดิบนั้นจะหาได้ก็ต่อเมื่อไปที่บ้านเพื่อนของเธอเท่านั้น และทั้งคู่จึงได้ตรงไปหาเพื่อนของโคอี้ทันที แต่เมื่อพวกเขาไปถึงกลับพบเพียงศพเพื่อนของโคอี้ตอนนี้ถูกฆ่าตายแล้วโดยบิลเลียนพร้อมกับทิ้งข้อความให้พระเอกว่าแกน่ะช้าเกินไปแล้ว ในตอนนี้พระเอกและโคอี้ไม่มีทางที่จะหาต้นสโนโนเดียวหรือว่าวัตถุดิบในการปรุงยาฟื้นความทรงจำได้แล้ว แต่พระเอกก็ยังนึกได้อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ มีคนหนึ่งที่เขารู้จักสามารถหาวัตถุดิบนี้ให้เขาได้ ตอนนี้พวกพระเอกได้เข้ามาหาแม่มดคนหนึ่งที่ชื่อว่าแดนิส ในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังเจรจาเพื่อนำวัตถุดิบมาให้พระเอก แดนิสก็ได้ร่ายมนต์สะกดใส่พระเอกทำให้ตอนนี้พระเอกตกอยู่ในภวังค์แห่งความสุข พระเอกนั้นเห็นภาพลูกเมียของเขา เขานั้นมีชีวิตที่มีความสุขตอนนี้พระเอกไม่สามารถออกจากความฝันนี้ได้เลย แต่แล้วโคลอี้กลับเข้ามาอยู่ในความฝันของพระเอกได้ พร้อมกับบอกพระเอกไปว่านี่มันไม่ใช่เรื่องจริง จนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถออกจากพะวงแห่งความสุขได้ ทันทีที่พระเอกออกมาได้ เขารู้ได้ทันทีว่าแดนิสทำงานให้พ่อมดบิลเลียน พระเอกจึงได้ถามเธอไปทันทีว่าบิลเลียนมีเป้าหมายอะไรกันแน่ แต่แดนิสก็ไม่รู้ว่าบิลเลียนมีเป้าหมายอะไร เขาเพียงแค่หาของให้เขาเท่านั้น ตัดภาพมาที่บิลเลียน ตอนนี้เขาได้มาหาพ่อมดที่ตาบอด เพราะว่าพ่อมดบอกข้อมูลกับพระเอกไป การลงโทษจึงได้เกิดขึ้น และตัดภาพมาที่พระเอก เขาได้พาโคลอี้มาดูประวัติศาสตร์ของแม่มด โดยเล่าว่า Dream Walker เขาเป็นมือสังหารที่เก่งที่สุดของราชินีแม่มด Dream Walker มีความสามารถในการเข้าสู่ความฝันของคน และจะเข้าไปสังหารคนคนนั้นภายในความฝัน ซึ่งในตอนนี้โคลอี้ก็คือ Dream Walker พระเอกจึงได้ขอร้องให้โคลอี้เข้าไปในความฝันของเขาเพื่อพาเขาไปดูว่าอดีตของเขานั้นเกิดอะไรขึ้น พระเอกต้องนึกถึงความตายเพื่อที่จะหาคำตอบที่โดแลนคนก่อนทิ้งไว้ให้เขา ตอนนี้เธอนั้นไม่มั่นใจในพลังของตัวเอง เพราะตอนเธอยังเด็กเธอได้เข้าไปในความฝันของน้องชายทำให้น้องชายนั้นกลัวเอามากๆ โดยความรู้สึกผิดเธอจึงได้หนีออกมาจากบ้าน และไม่ใช้พลังของ Dream Walker อีกเลย แต่ในตอนนี้พระเอกต้องพึ่งเธอจริงๆ เธอจึงพาพระเอกเข้าไปในความฝันของพระเอกอีกครั้ง และพวกเขาก็ได้เข้ามาอยู่ที่ความทรงจำของพระเอก ในตอนที่พระเอกนั้นใกล้จะตาย เพราะหลังจากที่พระเอกสังหารแม่มดลงได้ และแม่มดทำการสาปพระเอกให้กลายเป็นอมตะ เหล่าเพื่อนๆของพระเอกก็ได้เข้ามาเพื่อช่วยตัวเขาออกไป ทันทีที่เพื่อนของพระเอกมาเจอสภาพของพระเอกก็คิดเพียงแค่ว่าพระเอกนั้นต้องตายแน่ๆ แต่แล้วพระเอกก็ได้เกิดขยับขึ้นทำให้หัวหน้าสั่งให้ลูกน้องนั้นพาพระเอกไปรักษาอย่างเร่งด่วน และในฝั่งซากศพของราชินีแม่มด ตอนนี้หัวใจของนางนั้นยังเต้นอยู่ และหากหัวใจของราชินีแม่มดยังเต้นอยู่ นั่นก็หมายความว่าราชินีแม่มดนั้นยังไม่ตาย โดแลนที่หนึ่งจึงได้ทำการนำมีดเสียบไปที่หัวใจของราชินีแม่มด แต่คนที่กรีดร้องขึ้นมากลับเป็นพระเอกซะเอง ตอนนี้หัวใจของพระเอกและหัวใจของแม่มดทำการผูกเข้าด้วยกัน พวกเขานั้นรู้ได้ทันทีว่า หากทำลายหัวใจของแม่มด พระเอกจะตายด้วย พวกเขาจึงได้ประกาศออกไปว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปราชินีแม่มดได้ตายไปแล้ว และพระเอกก็เป็นผู้มีชีวิตเป็นอมตะ ตราบใดที่หัวใจของราชินีแม่มดยังอยู่กับพวกเขา พระเอกจะไม่มีวันตาย หน้าที่โดแลนจึงถูกส่งต่อกันไปรุ่นสู่รุ่นเพื่อรักษาความลับนี้ไม่ให้พระเอกทำการรู้ได้ พวกเขาต้องทำการรับใช้พระเอกไปจากรุ่นสู่รุ่น ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความลับที่หัวใจของแม่มดนั้นยังอยู่ ในตอนนี้พระเอกได้รู้ความจริงทุกอย่างแล้ว เขาจึงกลับมาในโลกของความเป็นจริง พร้อมกับตรงไปหาโดแลนที่ 37 ทันที โดแลนที่ 37 ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมบอกความจริงกับพระเอกว่า เขาสาบานที่จะปกป้องความลับนี้ไปตลอดชีวิต เขาต้องปกป้องความลับนี้เพื่อไม่ให้วันสิ้นโลกนั้นเกิดขึ้น เพราะถ้าหากหัวใจของราชินีถูกทำลายไป พวกเขากลัวว่าพระเอกนั้นจะสูญเสียชีวิตที่เป็นอมตะหรือตายไป แต่ก็มีคนหนึ่งที่เห็นต่างออกไปนั่นก็คือโดแลนที่ 36 ในคืนที่เขาจะตาย เขาพยายามที่จะทำลายหัวใจของราชินีแม่มด เพื่อให้พระเอกมีชีวิตอย่างคนปกติ แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จเพราะเขานั้นถูกสังหารซะก่อน พระเอกนั้นอึ้งมากกับคำตอบของโดแลนที่ 37 เขาจึงได้หยิบแผนที่ของบิลเลียนที่เขานั้นอยู่ในตอนนี้ พร้อมกับได้ให้โคอี้กลับไปรอที่ห้อง เพราะนับตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปมันอันตรายมาก ตัดภาพมาที่บิลเลียน ตอนนี้เขาได้ใช้ตัวแม็กมัดไว้กับต้นการ และได้เทดินฝังศพลงไปบนพื้น พร้อมกับนำหัวใจของราชินีแม่มดฝังไว้ที่ดินฝังศพ และหลังจากนั้นไม่นาน รากของต้นการก็ได้โผล่ขึ้นมาจากพื้น พร้อมกับปกคลุมร่างของแม็กจนร่างของแม็กนั้นหายไปทันที และในตอนนี้พระเอกได้เดินทางมาที่ต้นการเรียบร้อยแล้ว และเขาก็ได้เจอกับแม็กที่อยู่ภายในต้นไม้ แต่เสียงที่พูดออกมากลับไม่ใช่เสียงของแม็ก แต่เป็นเสียงของราชินีแม่มด และด้านหลังของพระเอกบิลเลียนก็ได้เข้ามาจู่โจมพระเอกทันที แต่พระเอกก็สามารถจัดการบิลเลียนได้อย่างง่ายดาย และในขณะที่พระเอกนั้นยังไม่ระวังตัว แขนของแม็กก็ได้ยื่นออกมาพร้อมกับทะลวงไปที่หน้าอกของพระเอกทันที เสียงที่พูดออกมานั้นก็ยังเป็นเสียงแม่มดอยู่ โดยเธอนั้นบอกพระเอกไปว่า พลังของการเป็นอมตะนั้นเป็นของเธอ เธอเป็นแค่ฝากพระเอกไว้เท่านั้น และในตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่เธอจะนำพลังของเธอกลับคืนมา ทันทีที่เธอพูดจบ เธอก็ได้ดูดพลังการเป็นอมตะไปจากตัวพระเอกจนหมด ทำให้ตอนนี้เธอได้คืนชีพอย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนพระเอกในตอนนี้เขาไม่มีพลังความเป็นอมตะอีกต่อไปแล้ว แม่มดจึงได้โยนพระเอกไปแปะไว้กับเสาที่หนึ่งทำให้พระเอกเจ็บอย่างสาหัสและแผลของเขาก็ไม่สมานกันเหมือนเคย ทันทีที่พระเอกลงมาจากเสาได้ก็ได้คว้าปืนยิงไปที่แม่มดทันที แต่เธอก็ได้หายตัวไปแล้ว พระเอกจึงได้กลับมาที่บ้านที่มีร่างของโดแลนที่ 36 นอนอยู่ และทันใดนั้นโดแลนที่ 36 ก็ได้ตื่นขึ้น เพราะบิลเลียนได้ตายไปแล้ว และในตอนนี้แม่มดกำลังคิดจะใช้ต้นการมรณะในการคืนชีพกองทัพของเธอ ซึ่งเหล่าแม่มดที่เก่งกาจทั้งหมดของราชินีแม่มด ถูกขังไว้ในคุกใต้ดินของโบสถ์ซึ่งรอการปลดปล่อยโดยราชินีแม่มด พวกพระเอกได้ทำการสร้างองค์กรที่สุดยอดในการต่อต้านราชินีแม่มดขึ้นมา แต่ในตอนนี้พวกเขากลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง และโดแลนที่ 36 จึงได้บอกกับพระเอกไปว่า คุณเคยชนะเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้คุณก็ทำได้ทำให้พระเอกมีใจฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งต่อให้เขาจะไม่มีพลังแห่งความเป็นอมตะอีกต่อไป เขาได้ตรงเข้าไปหยิบดาบคู่ใจที่เขาเคยใช้สังหารราชินีแม่มดครั้งก่อน ในฝั่งของโคลอี้ เธอก็ขอให้พระเอกพาเธอไปด้วยเพราะเธอนั้นต้องการล่าแม่มดเหมือนกัน และเมื่อทั้งคู่เตรียมตัวพร้อมแล้ว เขาจึงได้ตรงไปที่โบสถ์ทันที พร้อมกับไปเจอโดแลนที่ 37 ยืนรออยู่หน้าโบสถ์และทั้ง3คนจึงได้เข้าไปในโบสถ์พร้อมกัน แต่เมื่อทั้ง3คนเข้าไปภายในโบสถ์ก็เจอแต่รากของต้นการเต็มไปหมดภายในโบสถ์ซึ่งนั่นก็หมายความว่าราชินีแม่มดก็อยู่ภายในนี้ด้วย เพราะเธอต้องการเชื่อมรากคาถาเข้ากับพ่อมดแม่มดที่ถูกจับตัวไว้ภายในที่แห่งนี้ ซึ่งเมื่อคาถาสำเร็จแมลงการมรณะจะถูกปกคลุมไปทั่วเมือง และคำสาปที่ทำให้มนุษย์ตายไปเมื่อ 800 ปีก่อน ก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โคเดอร์จึงรีบลงไปด้านล่างเพื่อหยุดยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่เขาก็พบว่าสภาแม่มดทุกคนถูกฆ่าตายหมดแล้วตอนนี้ เมื่อพวกเขาเห็นว่าสภาทั้งหมดตายแล้ว จึงรีบเข้าไปในคุกเพื่อหยุดห่วงโซ่ของแม่มด แต่เมื่อลงไปในถ้ำทุกคนก็ไม่เห็นนักโทษแม้แต่คนเดียว โคเดอร์จึงบอกกับทุกคนว่า การขังพ่อมดแม่มดนั้นใช้วิธีปกติทั่วไปไม่ได้ พ่อมดแม่มดทั้งหมดที่ถูกจับมาจะถูกขังไว้ในกำแพง และจิตของพ่อมดแม่มดจะเชื่อมต่อกันเหมือนเป็นห่วงโซ่ และในตอนนี้ราชินีแม่มดก็ใช้ห่วงโซ่นี้ในการร่ายคาถาการมรณะ ในขณะนี้คาถาใกล้สำเร็จแล้ว แต่ว่าห่วงโซ่ทุกห่วงย่อมมีจุดอ่อนเสมอ โคเดอร์จึงได้ดึงนักโทษคนล่าสุดที่เขาส่งเข้าไปในคุกออกมา นั่นก็คือเอริกคนที่พระเอกจับตัวมาก่อนหน้านี้ ในการที่จะหยุดห่วงโซ่นี้ได้ต้องให้โคลอี้เข้าไปในความฝันของเอริก และทำการตัดห่วงโซ่ภายในจิตใจของเอริก หากพวกเขาทำสำเร็จการมรณะจะไม่เกิดขึ้น จากนั้นโคลอี้ก็เริ่มเข้าไปภายในจิตใจของเอริกทันที แต่แล้วเมื่อนักโทษถูกปล่อยออกมา แมงมุมผู้คุมคุกก็ต้องทำหน้าที่ของมัน พระเอกจึงจำเป็นต้องไปหยุดยั้งผู้คุม เพราะผู้คุมจะไม่มีทางหยุดจนกว่านักโทษที่หลุดออกมาจะกลับเข้าคุกอีกครั้ง พระเอกพยายามหยุดผู้คุมไม่ให้เข้าไปทำร้ายโคลอี้ และในที่สุดพระเอกก็สามารถสังหารผู้คุมลงไปได้ หลังจากที่ผู้คุมตายแล้ว ตอนนี้พระเอกสั่งให้โดแลนที่ 37 เฝ้าโคลอี้เอาไว้ และห้ามให้เธอถูกทำร้ายเด็ดขาด เพราะในขณะที่เธอกำลังอยู่ภายในโลกแห่งความฝัน ร่างจริงของเธอจะไม่สามารถขยับได้ ส่วนพระเอกเขาจะไปสู้กับราชินีเอง ตัดมาที่โคลอี้ภายในความฝันของเอริก ตอนนี้โคลอี้ได้ต่อสู้กับเอริก และในที่สุดโคลอี้ก็สามารถสังหารเอริกลงได้ทำให้ห่วงโซ่ของแม่มดตอนนี้ได้หยุดลงแล้ว ในฝั่งของพระเอก ตอนนี้เขาได้เผชิญหน้ากับแม่มดอีกครั้งหนึ่ง แต่การต่อสู้ของพระเอกเขาก็ต้องระวังเป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้หากเขาถูกโจมตีแผลของเขาจะไม่สมานอีกต่อไป เขาได้ใช้ดาบเล่มเดิมของเขาพร้อมกับจุดไฟให้ดาบนั้นติดไฟ เพราะการที่จะชนะราชินีแม่มดได้ต้องมีดาบที่เป็นเงินและไฟ การต่อสู้ได้ดำเนินต่อไป แต่แล้วราชินีแม่มดกลับพลาดท่าให้กับพระเอกทำให้ตอนนี้พระเอกกำลังจะลงมือสังหารราชินีแม่มด แต่แล้วก็มีเสียงคนคนหนึ่งตะโกนมาให้พระเอกหยุด นั่นก็คือเสียงของโดแลนที่ 37 โดแลนที่ 37 ได้ใช้ปืนจี้เข้าไปที่คอของโคลอี้ ตอนนี้เขาทำการขู่พระเอกว่าหากไม่ทำการหยุดตอนนี้เขาจะยิงโคลอี้ซะ พร้อมกับบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนตอนที่เขานั้นยังเด็ก พระเอกได้เข้าไปช่วยเขาจากแม่มดที่มาจุดไฟเผาบ้านเขา แต่แม่มดและพ่อมดสองคนนั้นน่ะ นั่นก็คือพ่อแม่ของเขานั่นเอง ส่วนเขาก็เป็นพ่อมดเช่นกัน แต่โชคร้ายที่เขาเกิดมาไม่มีพลังเวท นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาก็หาโอกาสแก้แค้นพระเอกมาโดยตลอด จากนั้นโดแลนที่ 37 ก็ได้ใช้ปืนยิงเข้าไปที่พระเอกจนพระเอกนั้นล้มลงทันที ในส่วนของราชินีแม่มด เธอจึงลุกขึ้นพร้อมกับมองไปที่โคลอี้และพูดว่านั่นดรีมวอล์กเกอร์พร้อมกับตรงมาที่โคลอี้และใช้พลังของเธอต่อห่วงโซ่อีกครั้งหนึ่งโดยการใช้จิตของโคลอี้เป็นตัวเชื่อม ในตอนนี้โคลอี้ได้กลายเป็นห่วงโซ่แทนเอริก และการมรณะของราชินีแม่มดก็ได้สำเร็จจนได้ และภายในเมืองแมลงการจำนวนมากก็ถูกปล่อยปกคลุมไปทั่วเมืองแล้วตอนนี้ ส่วนโดแลนที่ 37 เขาได้วิงวอนต่อหน้าราชินีว่าได้โปรดเถิดราชินีทำให้ผมมีพลังเวทด้วยเถิด แต่ยังไงซะ ดินก็ไม่สามารถกลายเป็นทองได้ ราชินีจึงได้ลงมือสังหารโดแลนที่ 37 ทันที ในส่วนของพระเอก ตอนนี้เขาได้นอนแน่นิ่งอยู่ แต่แล้วเขาก็ได้เห็นภาพนิมิตอะไรบางอย่าง นั่นก็คือลูกเมียของเขามาปลุกให้เขานั้นตื่น พร้อมกับบอกให้เขาลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้สติขึ้นมา เขาจึงได้วางหินเวทมนต์ที่ได้มาตอนแรกลงไปในน้ำ ภายในถ้ำจึงเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สายฟ้าฟาดไปทั่วถ้ำ พระเอกจึงได้หยิบดาบเงินของเขาขึ้นมา พร้อมกับเขวี้ยงไปใส่ตัวราชินี ดาบนั้นได้ปักกลางตัวราชินี และสายฟ้าก็ฟาดลงไปที่ดาบซ้ำลงไปที่ตัวราชินีอีกครั้งทำให้เกิดประกายไฟเกิดขึ้น และตัวของราชินีก็ได้สลายหายไปทันที ในตอนนี้ราชินีได้ตายลงแล้ว และการมรณะหรือว่าแมลงการทั้งหมดก็ได้ตายลงเช่นกัน โคลอีได้ถูกตัดออกจากห่วงโซ่ และเธอก็รีบตรงไปหาพระเอกทันที ในตอนนี้พระเอกนอนแน่นิ่งไปเพราะเขานั้นบาดเจ็บสาหัส แต่แล้วแผลของพระเอกก็กลับสมานกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้พระเอกได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว และพบว่าแผลในตัวของเขาทั้งหมดเกิดสมานกันเหมือนตอนที่เขามีพลังเป็นอมตะ และดูเหมือนว่าพลังอมตะของราชินีแม่มดจะกลับเข้าตัวพระเอกอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พระเอกฟื้นขึ้นมา เขาก็ได้ตรงไปที่หัวใจของราชินีที่มันนั้นกำลังเต้นอยู่ พร้อมกับจะทำลายมันทันที แต่โคลอีก็พยายามห้ามพระเอก พร้อมกับบอกพระเอกว่ามันควรมีทางอื่นที่จะแก้ไขสิ่งนี้ เพราะตอนที่เธออยู่ภายในโลกแห่งการเชื่อมต่อห่วงโซ่ เธอได้เห็นสิ่งที่ร้ายกาจกว่าราชินีแม่มด ซึ่งตอนนี้มันกำลังรออยู่ มันได้รอโอกาสให้พระเอกนั้นเสียพลังแห่งความเป็นอมตะ และพระเอกตายไป พวกมันจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทำลายโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นการมีตัวตนอยู่ของพระเอกจึงสำคัญมากต่อโลก พระเอกจึงได้ตัดสินใจไม่ทำลายหัวใจพร้อมกับปล่อยมันไว้อย่างนั้น และตอนนี้พระเอกก็กลายเป็นผู้มีพลังอมตะอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นหนังก็ตัดมาที่พระเอกและโดแลนที่ 36 นั่งคุยกันอยู่ โดแลนได้บอกกับพระเอกว่า The Axe and Claws เขาไม่พอใจมากที่พวกเขาไม่ได้ครอบครองหัวใจของราชินี พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่ร่วมงานกับ The Axe and Claws อีกแล้ว ตอนนี้เขาขอทำเพื่อตัวเองบ้าง พร้อมกับชวนให้โดแลนที่ 36 มาร่วมทีมกับเขาอีกครั้งหนึ่ง และโดแลนที่ 36 ก็ได้ตกลงที่จะร่วมทีมกับพระเอก จากนั้นพระเอกจึงได้เดินไปที่รถเพื่อไปทำภารกิจล่าแม่มดที่ชั่วร้าย และคนที่ยืนรอพระเอกอยู่นั่นก็คือโคลอี และทั้งสองคนจึงได้ออกไปตามล่าแม่มดกันสองคน และหนังก็ได้จบลงครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Last Witch Hunter เพชฌฆาตแม่มด เป็นหนังที่แสดงนำโดยดาราดังมากๆเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือวินดีเซลซึ่งเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน และสุดท้ายนี้หวังว่าพวกเราจะสามารถสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อย และหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ